มาอุทลักษ์ค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
การงานการเงินหนี้สินสุขภาพไม่ดี
นี่ สุขภาพเป็นอะไร
ปวดตามเนื้อตามตัวค่ะ
ปวดทั้งตัว
ค่ะ
อ้าวสุขภาพมีปัญหาตั้งแต่หัวถึงส้นถึงเส้นเลยเหรอ
ค่ะ
ท่านเทวดา สุขภาพเสียหายปวดหัวปวดตามตัวตามเส้น การเงินติดขัดการงานมีปัญหาหนี้สินรุงรัง มีแท้งโดยธรรมชาติ2คนแท้งโดยตั้งใจ1คน มีกุมาร4องค์ เคยเข้าพิธี สวดพานยักษ์เคยโดนคุณไสย
ค่ะ
ท่านเทวดา สวดพานยักษ์กับคุณไสยยังมีอยู่หรือเปล่า
กินน้ำมนต์แหละท่านเอ๋ย เดี๋ยวก็รู้เลยนั่นแหละหนาหากมีอาการนั่นแหละครับ กินแล้วเป็นเช่นไร
ใจเต้น
ใจเต้น
ค่ะ
ตึกตึกตักตัก
จ้ะ
รู้ได้ไงว่าตัวเองโดนคุณไสย
ก็ให้หมอที่บ้านเขาไอ้นั่น มันร้อนตามตัวตาก็ร้อน แล้วมันจะมีไม้นะหลวงตาไม้กับก้างอะไรพวกนี้ดินด้วย
แล้วมีดิ้นพลาดนะวะ
มีแต่ร้อนอย่างเดียว ร้อนตัวร้อนตัวแบบเหมือนกับเราไข้อ่ะ
ร้อนอย่างเดียว แล้วมีอาเจียนออกมาเปล่า
ไม่มีแต่ออกทางถ่าย
ทวาร
จ้ะ
ตอนนี้ยังร้อนอยู่หรือเปล่า
ไม่ร้อน มันเป็นปีกว่าแล้ว
ตอนนี้ร้อนหรือเปล่าเฉย
ไม่ร้อน ไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้วท่านเทวดา
ข้าเองก็เฉยท่านเอ๋ย
เพราะนั้น
ไม่มีอาการเลยหรอกหนา
ตัดเรื่องคุณไสยออกไปส่วนพันยักษ์ยังไม่มีอะไรเป็นปัญหาใช่ไหม
ใช่แล้วแหละครับ
สองอย่างตัดออกไปก็เหลือ ทำแท้งโดยตั้งใจ1ไม่ตั้งใจอีก2เป็น3ดวงวิญญาณเด็กแท้ง4กุมารยังอยู่ครบหรือเปล่า
นี่แหละท่านเอ๋ย ตัวการเลยนั่นแหละหนา ยังอยู่นั่นแหละครับตัวการนั่นหนาตรงนี้แหละ
เธอมีดวงวิญญาณ7ดวงอยู่ในตัวเธอจึงปั่นป่วน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อย่าหวังจะสุขเลยนั่นแหละหนา ไม่ตายก็ดีแล้วสิครา ไม่เป็นบ้าหนาก็ดีแล้วสิเอ๋ย
เกือบจะบ้ายัง เกือบจะบ้าแล้วแก้ไขอย่างไรได้บ้าง
เด็กกี่คนแหละท่านเอ๋ย
ทำเรื่องเกี่ยวกับแท้ง3คนเรื่องกุมาร4คน
เด็ก3คนเลยหนา
ใช่แล้ว
เด็ก3คน45วันแหละครับ
45วันสำหรับเด็ก
กุมารอีก4ใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
อีก40วันแหละท่านเอ๋ย
แป 85 วัน พร้อมจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะ
พร้อมทีเดียวใช่ไหม
จ้าพรุ่งนี้
ทีเดียวเลยพร้อมเมื่อไหร่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะ
เริ่มพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เริ่มเลยท่านเทวดา
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะ
ค่ะหลวงตา
อ้าว หญิงกี่คนชายกี่คน
หญิง4 คนเลยค่ะผู้ชาย4 คนเลย
หญิงมันมีทั้งหมด7 คนอ่ะ
มี8 ค่ะ
มีแปด
แปดได้ไง
มีแถมมาอีกหนึ่งค่ะ
มีแถมมาอีกหนึ่ง
มันมี 8มาหนึ่งค่ะหลวงตา
อ่า มีแฝดด้วยครับ
อ๋อเหรออ๋อในมีไอในแท้งที่2 ครั้งมันมี3 คนใช่ไหม
ใช่ค่ะมี8มาด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นไรก็เอา85
สี่หญิง
วันได้ค่ะ
สี่หญิงสี่ชายพร้อมกุมาร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่น่าฟัน
ชื่อเลย
ชื่อเลยค่ะหลวงตากอขอคองอละคังงอนขวางองูใจกล้าเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอขอไข่ กอควายงองู
ขอเขาคองอ
จอจานชอชิงเหรอวะชอช้างซอโซ่เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่ะใช่เปล่าวะ
ใช่ครับ
อ้าวกขอคองอจอชอชอซอโซ่
จอชอชอชอซอ จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่
อ้าว กินอะไรกัน
กินค่ะ
บอกไป
กินทุกอย่างได้หมดเลยค่ะหลวงตา
ไปจัดมาเลยทุกอย่าง
จ้ะ
ตามนี้น้ำหนมเซเว่นตามนี้
ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าชุดเด็กผู้หญิง4 ชุด เด็กผู้ชาย4 ชุด
หญิงสี่ชุดชายสี่ชุดตามนี้
จ้ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะหลวงตา
เอาอะไร
หอยขม4 โล กบ4 ตัวปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวพอแล้วค่ะ
โอเคสังฆทาน
สังฆทาน4 ชุดก็ได้ค่ะ
สี่ชุด เรียบร้อยพร้อมเมื่อไหร่นะพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบายไปได้
ค่ะ หลวงตา ขอเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
ขอเพิ่มหน่อย
เพิ่มมาว่ามา
ตุ๊กตา2 ตัวฟุตบอล2 ลูกได้ไหมคะ
ตุ๊กตาสองฟุตบอลสองตามนี้นะ
จ้ะ
บ๊ายบายไปได้
ตุ๊กตาหมีนะคะ
ไม่รู้แหละเขาไปหามาแล้วกันเล่นได้เหมือนกันหมด
จ้ะเอาตุ๊กตาหมีค่ะไม่เอาถึง4 ตัวหรอกเอาแค่2 ตัวเดี๋ยวแบ่งกันก่อนนะ
เอาตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆมาตามนี้
หลวงตาก็อย่าเล็กมากสิมันกอดไม่ได้
พอ พอดีพองามใหญ่ไปก็ใส่กระเป๋าไม่ได้
ไม่เอาใส่กระเป๋าเอากอด
เกะกะ ไปซื้อตุ๊กตามาสองตัว
จ้ะ
ตามนี้
จ้ะ
บ๊ายบายไปได้
จ้าหลวงตาลาก่อนนะคะ
โชคดี
จ้าค่ะ